สบายดียามแลงพี่น้องครับ วันนี้เพิ่นได้กล่องหยังมาเนาะมื้อนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ ได้กล่องของฝากจากประจวบคีรีขันธ์
โอ้มาจากภาคภาคใต้เลยเนาะ
ใต้ตอนบนค่ะ
เออเอาก็เอิ้นภาคใต้นะเอา ถึงขั้นได้เป็นใต้แท้กับ บ้านเฮาก็ กันว่าอยู่ทางพุ่นก็ว่าภาคใต้นั่นล่ะ
มาเบิ่งพี่น้องได้ของฝาก ป๊าดโธ่พี่สั่งสมกระดกกระเดียแท้
แม่นหยังบัดนี้
เฮ็ดอะไรกินได้สิกินเบิดพี่น้อง
มันแม่นหยังล่ะแม่
ว่าผลึกพะโลแท้
อ่าปลาทูพี่น้อง
ปลาทูสิบกิโลวะสัน
ปลาปลาทูสิบกิโล
อื
อื
มปลาทูขึ้นจากเรือใหม่
ม อืม
ๆ
ขอบคุณเยอะหลาย
ขอบคุณพี่สาวมากๆนะคะพวกนะ ส่งมาให้ ใส่ซ่อง ใส่ซ่องอะไรยังก็เขาเอิญยังก็
ช่องฟิตบอก ช่องแช่แข็ง
ใส่ไม่ใช่รถที่เขาส่งหนาคุกก็ว่าบ่เป็นเนาะพี่
อืมโล
รถ
โอ้
ถุงละกิโล
รถได้เนาะ
อ๋อปลางามแท้ๆ
เออ ปันปันปลาได้กล้องปลามาให้ เออเดี๋ยวปันให้ไปกินน้ำ
เออเอาให้พี่แล้วให้เพิ่นนี่
เออ เออ เอาให้อ่ะ
แบ่งให้พี่นี่โลกิโลนึงนี่ค่ะนี่
เออ ให้ไอ้แล้วเร็ว
ปลาทู มาจากมาจากประจวบ พี่สาวส่งมาให้กิน
เออ อืม
ส่งมาให้ต้องเป็นสิบกิโลเนี่ย
<laughs>
เอาไปเลยค่ะโลนึง
เอาเอารถได้เออ
โอ้ยไม่ต้องไหวค่ะ
<laughs> อาศัยเพิ่นเนี่ยพี่น้อง
โลนึงไม่เยอะหรอก นั่นเหลืออีกเก้าโลจะเอากลับลาวพอดี
อืม
ค่ะ
ครับ
ทอดกินค่ะเอาทอดกิน
เออ ไม่อายแล้วนำ
แบ่งกินแบ่งกันกิน
เออ
แบ่งกันกิน มันเยอะไปเนี่ย เรากินไม่หมดเนี่ย
หลายเออ
ขอบคุณพี่สาวเลยล่ะ
อ้ายก็ก็ก็อาศัยเพิ่นยามข้อยบ่อยู่เลาก็ได้ล่ะเบิ่งแดงน้อยให้
แมน เออเบิ่งนะพี่น้อง ทอดกิน
อืม
ป่นปลาทู โอ้ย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 เอา
นี่พี่น้อง
เอาวางลงก่อน อืม สามสี่ห้า เราเห็ดถุงละกิโล
อืม
หก
มันก็สิคนไปลาว
เจ็ด มังกร หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด
อืม อืมพ่อกับลูกคือกันนะครับ
เก้าสิบโลแล้วพี่น้องเด้อ
สิบโล
ไอ้ไอ้คน
บ่แม่นถุงละโลบ่มัน
ถุงละโลเราบอกไปแล้ว
เออ
สิบโลอักยิโกยเอาไปให้แม่มอนนั่นนี่คนบอกมา
เออ
น้องมนเอาไปให้แม่หมอนให้น้องอ้นใหญ่แบ่งกันกินแล้วก็ให้มน
อืม อืม
พี่น้องเลย แล้วก็แบ่งกันกิน
อืม
เออ ทูน ปลาทูน้อยปลาทูแซ่บจนย่างเลยเนาะ
อืม
แล้วก็มีอะไรมั่ง แล้วก็ได้ปูแป้นนี่พี่น้อง
แต่อ๋อมีกระปูนำพี่น้อง
ปูแป้นได้ปูใบไม้ค่ะ
นั่นกันนะ อืม
ว้าว
ว้าคุณดองไว้กิน
ดองเลยพ่อใหญ่เฮา
อืมดองเลย
ของแซ่บ
ปูที่คอยตักเนี่ยพี่น้องตะกี้พวกเจ้าจำได้บ่
ว้าวพี่น้อง
เอ ออยู่ภาคใต้ก็หลายเนาะโอ้อยู่ประจวบ
เขาจะเอาไปดองน้ำปลากินกับข้าว
เอ ออันนี้ไม่ใช่ปูนาบ้านเรานะ
เป็นปูแป้น
ปูแป้นหรือว่าปูใบไม้คนอื่นอยู่
ปูใบไม้น้องพี่น้อง
แต่ละหมองก็อาจจะเอื่นบ่คือกัน
หอม
ยังเป็นสดๆใหม่ๆเลย
ดอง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 
อืม
อ้าตัวพี่น้องเอ้ย
อืม
ตัวแม่
โอ้ยตำบักหุ่งกินครับบ่เนี่ย
นะมันบ่ไข่มัน
อืม
ฮ่าพี่น้องเอ้ยนะ คักคือยังนะ
อืมขอให้ร่ำให้รวย
ปวดโพโม
หายมากครับเนี่ย
อันนี้น้ำพริกอันนี้
รวยก็เขา น้ำพริกอะไร
จะมีน้ำพริก อ้าน้ำพริกแตกเลยนี่
อืม
อันนี้พริกแกงส้ม
อืมเดี๋ยวเอาไปใส่ถุงใหม่
พริกแกงส้มหรือพริกอะไรวะ
มันเสียป่ะ
ไม่เสียไม่เสีย อันนี้พริกอะไรนี่คั่วกิ้ง
อืม เออ
เนาะอันนี้อันนี้คือคั่วกิ้งเนาะ
เอ๊ะ เออใช่ ตอนคั่วเนี่ยคนเราคนที่คั่วต้องกิ้งไปเลยใช่ไหมหรือยังไง
อะไรอะไรคั่วแล้วก็
เอาคนที่คั่วกิ้งเนาะก็คั่วมันนั่นก็กิ้งโตไปน้ำบ่เลยเอิ้นคั่วกิ้ง
ปัญญาอ่อน
<laughs> โอ้ยอันผู้ดูดนมเนี่ยก็สั่งสั่งเลยเราไปได้ขวดมาทางไหนอีบัวปาริบันลึง
อ๋อ
ไม่ได้ดูดขวดมาเป็นหลายเดือนมัน
ขอบคุณค่ะให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ ครับ
เพิ่นก็ส่งมาให้กินเนาะพี่น้องเพราะว่าเอื้อยเราได้ปลาเราเวลาเห็นบ่พี่น้องเวลาเราส่งกระปูมาปลาหมึกหรือมันอันนั้นนะเพราะว่า
เออคนเดียวกันครับทรงกระปูตะกี้ล่ะ
เวลาเลือกขึ้นแล้วก็สิได้ปลาแล้วก็ส่งมาให้มนกินพี่สาวจากประจวบ
อืม
ซอยเรือทุกอย่าง
แบบเพิ่นอยู่กับทะเลเนาะพี่น้อง
แม่นค่ะ เราอยากแนวกินถ้าไปลาวเพิ่นก็โอนเงินมาให้ซื้อสู่แม่กินพี่น้องเอื้อยเราบ่เคยปะเคยถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ พี่สาวข่อย ขอบคุณหลายๆค่ะ อ้าพญายเข็ด
ครับ
เราไปดองอันนี้
ดองนี่แหละ
ป้าน้ำปลาคุณพ่อบ่เนาะ
เอาพี่น้องฮะ
แล้วใส่ตู้เย็นค่ะตู้เย็นแล้วกันน้อยๆซะเนาะ
อืม จังหวะโอ้ยลูกใครกันเลย
แกงส้มต้องใส่กระปุก พริกแกงส้มใต้ด้วยนี่
เก็ดใส่ยังกินเนี่ยล่ะมัน
เอาแกงส้มแกงปูแกงปลาสิละนี่
อืม
ไปย่างปลาก่อนเด้อ
<laughs> โอเค
กระปูนี่นะ ค่อยสิป่นกระปู
เออ
ค่อยสิเลือกเอาตัวใหญ่ๆไป
ตะกี้เจ้าเคยปนเจ้าเคยกินจำได้ว่าตะกี้นะ
แม่นปลาเฮาไปป่นกระปูกินแรงกัน
เออไปไปไปพี่น้อง
เลือกเอาตัวใหญ่ๆ เอาไปป่นป่นกระปูเนาะขั่ว
อืม เออ แอน
อืม
มันยังสดได้พี่น้องกันบ่ได้เจียเลย
สดจ้าสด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  อืมป้าจะสั่งไปกิน แบ่งให้เพื่อนบ้านกิน แบ่งกันกิน อ่าพี่ต่อ เพื่อนบ้านนี่พอเขาสิแบ่งนี่คือเพื่อนอาศัยได้ทุกอย่างดูแลบักแตงหนอกแตงน้อยให้ข่อยเด้อพี่น้องเด้อ
นางพี่เพิ่นบ่ค่อยอยู่เรือนเพิ่นไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน
อืมเนาะ
เพิ่นบ่ค่อยอยู่คันแม่นเลาอยู่ข้อยก็ให้เลาคือกันแต่ข้อยบ่เห็นเพิ่น
อืมเคพ่อคนเข้าบ้าน
อืม ไป เอาเข้ามาครับพี่น้องมัน
ข่อยสิเลือกจ้า ข่อยที่อันขัวป่นข่อยสิกินป่นกระปูมันนี่
ก็คือพ่อเขาไปตักกับเจ้าได้กินเนาะ
อืมตัวใหญ่
ได้เข้าไปตักมันใหญ่กว่านี้เลยพี่น้อง
แม่ใหญ่กว่านี้แล้วก็คัดตัวแม่นี่โลละเป็นร้อย
อืม พอก็น้องมนต์ตักไปขายจังซี่นะ
อืม
มันหลายหลายมันมีคนรับซื้อคือกันพ่อค้าแม่ค้าอยู่คน ตักไปทีละตัวเขาว่ามันหลายกว่านี้อยู่นะเขาตักไปกินเนาะ
แม่น เวลาจับกุ้งจับของ
เวลาเวลาหนาได้ก่อนมันขึ้นมาลอยทั้งหน้าน้ำ
หน้านี่แหละเดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่แหละ
เออมันนี่ขึ้นมาลอยแล้วก็ตักเอา แซ่บเลย
อืมก็จะเลือกเอาตัวใหญ่ๆ
อืม
ขัวป่น ขัวแล้วก็มาแกะตำป่นโอ้
อืม
ยแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
อืม
ตำป่น
กระดองมันกระจ้ำ
เชื่อไหมว่าน้องมนเคยทำคลิปเกี่ยวกับวันนี้แสนวิวมาแล้ว คลิปหนึ่ง <laughs> อยู่ตอนที่วอกรุงนะ หืม
ตัวเสม
เออใส่ เอออันนี้คนละชนิดเลยจ้ะ
มาหน้าปูลูก พอละมันจะหมด
อืม นี่มันไงครับ ก็เห็นที่เราก็คือทอดตอนนั้นอยู่อันบ่อกุ้งเนาะ บรรยากาศเห็นปูอันนี้ เอาเห็นยังบัดนี้
เอาน้ำปลาจ้าขอเห็ดแบบนี้เลยเด้อ
อืม
น้ำปลาทำแบบนี้เลยจ้า
ดองแล้วเราจะหากระปุกไหนมาใส่ถ้าเราไป ทางนู้นเราไปกินด้วย
อืม ใส่กระปุกแล้วเนาะ
อืม อืมใส่แป้งนัวน้ำเด้
ใส่ ใส่ละฮะ
ใส่แล้วบ่
พอพอมันเค็ม
สูตรเฮาเนี่ยใส่เลยพี่น้องมันกินนัวมันสิแซ่บ
ลองไว้
โอ้ยกินมันตำบักหุ่ง อันนี้ไม่ใช่ปูนาเด้อพี่น้องอันนี้ปูทะเลเด้อ
ใส่ตำมะฮุ่ง
อืม ปูอันใบไม้
แต่บาง
แต่ว่าแต่ละบ้านแต่ละหม่องก็เอิ้นบ่คือกันเด้อพี่น้อง
ใส่เป็นนัวเนาะ
อืม
แต่มันเป็นละเนาะมาจ้ำกินกับข้าวโอ้
เนี่ยโอ้ยแซ่บ
ย
เอาคือดองหมดแล้วใส่มาสิป่นน่ะจงไว้บ่ล่ะ
เด้
เด้
ก็เลยเห็ดป่นกับปูก่อนนะ
อืม เจ้าดองแล้วกัน
ย่างปลาทู
อืม ดองปูแล้วก็มานี่ต่อ
ก็จะย่างปลา
อืม แต่ว่าข่อยอยากให้พี่น้องเห็นเนาะว่า เฮาก็มีคนรักคนแพงคนส่งมาให้กินขอที่โพสต์คลิปนี้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ อ่าส่วนคลิปหน้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังไดก็ น้องมนต์แล้วก็สิ
ใส่ชุด
โอ้ยอุบไปก่อนเนาะคันได้บอกพี่น้องอุบไปชมคลิปหน้าโอ้เออเดี๋ยวถ่ายพี่น้องมึงจะชัดแล้วมันออกมาจากถุงน่ะ
ย่าง ปลาทูจะย่าง
เออ เขาซื้ออยู่ตลาดพรเพชรมันเดียวกันบ่ครับวันเนี้ย
จากแล้วผม
เออเนาะ เวลาเอาคนที่มึงเต็มมันนั่นเลยพี่น้องมึง มาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เฮา อืมเอาเมื่อกี้นี่คอยให้อ้ายนั่นได้ลืมบ่อยฟังนำอายุอันคนแบกข้างบ้านทางพุ่นน้ำมนต์เอาให้แต่พอดีเขาเห็นอ้ายแล้วออกมาแล้วเรื่องมาตั้งงานพอดีเขาเลยให้เราอีกถุงหนึ่งสรุปแล้วปั่นทั้งสองบ้านเลยแล้วพี่น้องเรายุ่งกันอาศัยเพิ่นให้ผู้ละโลเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าเกิดข่อยไปลาวหรือข่อยไป
ให้พูละโล เฮาอยู่น้ำกันเฮาใช้กัน
ธุระแมน
ต้องแบ่งกันเวลาเพิ่นได้ยังเพิ่นก็มาให้ข่อยได้
แมน
อืม
พอก็อาศัยเราว่าถ้าเกิดข่อยบ่อยู่เราเบิ่งหมาให้เนาะเบิ่งแดงน้อย
แม่น
โอเคพี่น้องถ้าคลิปนี้ลาไปก่อนแม่
ค่ะบ๊ายบายค่ะ